Strap in. I'm here to rock your world.
Welcome to Mobile Legends!
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Mobile Legends นะครับ
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
วันนี้ผมจะมาเล่น ตัวฮีโร่ที่มีชื่อว่า
Smash them!
Melissa นะครับ
All troops deployed!
ตัวนี้จะเป็น
Let my voice be heard across the heavens.
สาย carry นะครับ จะเป็น hard carry ครับตัวนี้ แบบยิง เน้นยิงซะส่วนใหญ่ครับ ยิงเร็วมากครับ มาอธิบาย skill กันนะครับ skill หนึ่งจะเป็นการ สไลด์ครับ เดี๋ยวผมลองใช้ให้ดูนะครับ
Let me warm up my vocal cords.
เนี่ยครับ จะเป็นการสไลด์แล้วก็ทำให้เรา ยิงเร็วขึ้นนะครับ
Showtime!
skill 2จะเป็นการปาเนี่ยไปนะครับ ปาตุ๊กตาแล้วก็เราก็กดยิงตุ๊กตานะครับ
Pitch!
แล้วมันก็จะชิ่งไปโดนฮีโร่นะครับ เนี่ยครับ แล้วถ้าสมมุติเราวาง skill 2ไปแล้วใช่ไหม แล้วเราก็สไลด์ skill 1อะครับ ไอ้ตุ๊กตามันก็จะขยับตามนะครับ
Energy. Is this the new trend?
ขยับตามที่เราสไลด์ไปนะครับ
Showtime!
เนี่ยครับ มันขยับตามเมื่อกี้ครับ ตัวนี้บางคนก็เล่นคีบางคนก็
If you're ever in Euflora, make sure to stop by Astral Resonance.
เน้นสายยิงเร็วนะครับ แต่วันนี้ผมจะเล่นคีนะครับ เล่นสายคี ก็เดี๋ยว ulti เดี๋ยวค่อยมาอธิบายนะครับ เดี๋ยวได้เลเวล4ก่อนนะ เดี๋ยวรอฮีโร่มา ไอ้นี่ก่อนนะครับ มาปะทะก่อน จังหวะนี้ก็ฟาร์ม creep ป่าไปก่อนนะครับ
Ready to groove!
ทามัส warp มาแล้ว โอเคเวล4พอดี บวกได้เลยครับ เนี่ยครับ ulti จะกดปุ๊บแล้วเกิดเป็นวงขึ้น จังหวะนี้ได้ไหม ไม่ได้โดนลัด
Listen to me!
เดี๋ยว กด บอกเพื่อนรายงานแม่งเลย ก็หาลัด แล้วคือตัวฟาร์มอ่ะแล้วแบบไปยืนอย่างเงี้ยของมันก็ไม่มีดิแบบ เอาฟาร์มมาใช่ไหมเอามือฟาร์มมาแต่ตัวเองแบบไปยืน
Plushies.
เล่นอ่ะ
They're my biggest fans. Killing spree!
เงินมันก็ขึ้นช้าดิ ไม่ตี creep ไม่อะไรเลย ก็เดี๋ยวมาบอกไอคุยเรื่อง ulti กันก่อนนะครับก็คือ ulti จะเป็น กดใช้ปุ๊บจะมีวงแบบวง รอบตัวเรานะครับเนี่ยครับ แล้วก็มัน ถ้าแล้วก็จะดันศัตรูออกไปนะครับแบบกระตุกอะครับ ถ้าเกิดศัตรูยังขืนแบบวิ่งมาใส่ ulti เราอะมันก็จะดันออกไปดันออกไปนะครับ จังหวะนี้เก็บไปหนึ่งก่อนเก็บไปหนึ่งโอ้โดนยกสไลด์เรียบร้อยครับเก็บไป2
Got it.
ก็ดัน skill ulti ก็ดันออกไปปุ๊บแล้วทีเนี้ย แต่ฝั่งเขาอ่ะจะ ยังโจมตีได้อยู่นะแต่แบบ มันจะแบบตีไม่
Shock the crowd.
ค่อยนี่เท่าไหร่อ่ะ แบบอาจจะตีได้เป็นบางครั้งนะครับแต่ก็ damage ก็ เข้าเราก็ไม่เยอะนะครับ ถ้าเป็นตัวตีใกล้อ่ะจะดีมากเลยครับถ้าเกิดแบบเราไปบวกกับตัวตีใกล้อ่ะเพราะว่าเขาต้องการจะตีเราประชิดใช่ไหมมันก็ไอ้นี่มัน skill ulti เราก็ดันออกแต่ว่าถ้าเจอตัวตีไกลอ่ะเราก็จะ ulti ก็เหมือนจะแบบ ไม่มีประโยชน์เลยนะครับ เนี่ยยิงชิ่งยิงชิ่ง
Together we'll shatter life's confines through music.
ตอนนี้สไลด์หนึ่งจะยิงเร็วมากคล้ายๆ skill สไลด์แล้วยิงเร็วคล้ายๆกับมอสโคปอะครับ มอสโคปก็เหมือนกันสไลด์แล้วจะยิงเร็วจังหวะนี้เปิด ulti ดักหน้าไว้ เขาก็ ulti เหมือนกันนะครับแต่ยิงไปก่อนเข้าป้อมเพราะว่า ทามัสมันแข็งนะครับ จังหวะนี้เรียบร้อยครับ ไล่เก็บแต่ทามัสนี่แหละ
Keep up with the tempo!
อันนี้ก็ฟาร์มไปก่อน ตัวนี้ต้องการ item อยู่นะครับต้องการ item หลายชิ้นอยู่ถึงจะแบบ ไป fight แบบ ใหญ่ๆได้อะ
Strike! Oh,
เพราะว่าจะยิง ถ้า item มีน้อยมันก็จะยิงเบามากครับ เรียบร้อย ผมไม่ใช่ตัวฟาร์มนะแต่มาเอาเต่าให้คิดดูดิ ตัวฟาร์มไปไหนก็ไม่รู้ จังหวะนี้ละลายแท้งละลายแท้งครับได้ไหมได้ไหม โอเคยิงชิ่งได้อยู่ สไลด์เข้าป้อม โอเคครับซับเปิดเกาะให้ ดิกกี้ดึงมาดิกกี้ดึงมายิงชิ่งเก็บไปตัวที่2ตัวที่3เก็บไปเรียบร้อยครับ triple kill ครับ มาซุ่มไม่มีอ๋อชูโอเคมีชูอยู่ ชูต้องระวังชูเตะเข้าป้อมนะครับ ต้องกด ulti ให้ทันนะ เพราะว่า ulti มันกันชูไอ้นี่ได้ชู combo เตะได้ อาจจะเตะได้ครั้งแรกแหละครับแต่ว่าชูจะตามมาเตะไม่ได้นะ ตามไปยิงไม่ทันครับ ชูสไลด์หนีไว้ก่อนนะ
Jumping
อย่ามาเก็บ buff แดงนะครับ
We're heading straight to the top of the chart.
ตัวนี้ถ้า late game แบบของ full เนี่ยจะโหดมากเลยนะครับ มีโอกาสเก็บ5ได้เลยนะ ถ้าเกิดแบบยืนตำแหน่งดีๆนะครับ ประมาณนี้ก็เก็บทามัสในป้อมไปนะครับ เล่นคาป้อมเลย ยังไงครับแทงแล้วไงอ่ะแทงแล้วไงอ่ะกลัวที่ไหนกลัวที่ไหนล่ะเรียบร้อย ของเริ่มมีแล้วนะครับชูเปิด ulti นะครับ เนี่ยครับเห็นไหม ชูเตะได้แค่ครั้งแรกอ่ะ ตามมาเตะ combo ไม่ได้อ่ะ เตะรัว มันติด ulti ของเรา น่าจะเป็นตัวที่แก้ทางได้เลยอ่ะ ตัวที่แก้ทางชู combo อะครับ ยังไงยังไงยิงดิยิงดิ เจ็บดิ ไถป้อม เอาเลยยิงเอาเลือดก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ โดน คาริตา combo นะครับ คาริตาทีมเขาเล่นเป็นนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวมาเก็บตีบอสก่อนนะครับ
Let me warm up my vocal cords.
เรียบร้อย
One noise complaint dealt with.
เก็บ buff ฟ้าครับ ตอน นี้เรามี
Together we'll shatter life confines
2 buff นะครับ มี buff แดงด้วย
through music.
ของได้3ชิ้นแล้วนะครับ เหลือคิใหญ่กับ
Thunderstruck?
จอ เกาะนะครับ
More like ready to shock the crowd.
ไม่รู้จะทันได้ของหรือเปล่า น่าจะจบก่อนหรือเปล่านะครับ ไม่ได้คิวเลย วันนี้ก็ตอดตอดตอดไปนะครับ ยิงชิ่ง ผมอยากให้มันปรับใหม่ตอนแบบใช้ skill 2แบบ อยากให้มัน slow ศัตรูด้วยครับ แบบจะได้เดินออกช้าๆหน่อยอะไรเงี้ย ก็จังหวะนี้ก็ชนะไปนะครับ เกมนี้จบเร็วหน่อยนะครับ ไม่ถึง10 นาทีนะ
Strap in. I'm here to rock your world.
ก็ สกอร์ทีมนะครับ ก็ทีมผมฆ่าไป33 ทีมนู้น5เองนะครับ สกอร์ส่วนตัวก็ฆ่าไป12 ตาย1 assist 4นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ